สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก่งมือสองนะครับวันนี้วันที่ 14 ตุลาคมนะครับกับเวลาเกือบบ่าย 2 โมงแล้วล่ะนะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda Civic นะครับตัวนี้เป็นปี 2000 นะครับ Honda Civic ปี 2000 เกียร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้ได้เป็นโฉมท้ายข้าวโพดนะครับผม Civic ตาโตท้ายข้าวโพดนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับผม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะเรื่องของสีลูกค้าจะได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันเลยนะครับผม ได้เป็นสีเดิมบางสีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ จะมีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยว่า รถยี่ห้อนี้นะครับเป็นรถที่ ถ้าขับเดิมๆก็สวย ถ้านำมาแต่งนิดแต่งหน่อยนี่ดูดีดูหล่อดูเท่ดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับซึ่งลงตัวมากๆครับลูกค้า ล้อแม็กขอบ15นะครับผม 195/55 ขอบ15นะครับผมสวยงามลงตัวเลยนะครับนี่ครับลูกค้า สวยๆเลยครับภายในแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับ กระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบทั้ง4บานเลยนะครับ เนี่ยฮะลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องราคานะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านหลายคนนะครับสามารถ จับต้องจับจองเป็นเจ้าของได้กันอย่างแน่นอนนะลูกค้า <coughs> เดี๋ยวผมจะจี้ให้ดู ร่องรอยนะครับ นี่ครับลูกค้าเอาคนที่รับได้ครับอย่างตัวเนี้ยเป็นรอยเบียดจากเจ้าของเดิมนะฮะ นิดหน่อยครับไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับบอกได้เลยว่ารถได้สภาพเดิมๆนะฮะลูกค้าครับนี่ครับ ดูตำหนิของกันชนหน้าครับก็มีประมาณนี้นะครับลูกค้า ถ่ายให้เห็นช้าๆชัดๆเลยนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เอกสารครบโอนนะครับมาพร้อมเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับภาษีปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ2567ใช้งานกันยาวๆนะฮะ นี่ครับผมลูกค้า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันด้วยนะครับลูกค้าวิ่งดีนะครับวิ่งดีวิ่งเหยียบกระฉูดสั่งได้นะครับ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ รถ สวยมากนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม นี่ฮะลูกค้า ให้ดูภายนอกก่อนจะเข้าไปดูภายในนะฮะ นี่ครับเรื่องของสีสวยเลยนะครับ ด้านหลังมีแผ่นไร้ฝ้าให้ด้วยนะครับลูกค้าเห็นที่เป็นเส้นๆไหมครับผม อย่างนี้เลยนะฮะ หลังคานี่ไม่ซีดไม่ด้านเลยนะครับ มาพร้อมกับกันศาสตร์ทั้งสี่ด้านเลยนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับลูกค้า <coughs> มาครับ เนี่ยฮะ โฉมท้ายข้าวโพดนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ทั้ง2คันนะครับตอนนี้ซีวิกตาโตธรรมดานี่กำลังล้างอยู่นะครับลูกค้านู่นเลยครับ ส่วนตัวนู้นเป็นเกียร์ธรรมดานะครับกำลังล้างนะครับเดี๋ยวลูกค้าวันนี้ก็จะได้เลือกนะครับ มี2แบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผม โอเคมาชมกันนี้กันต่อครับ มาครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายครับลูกค้าสวยงามลงตัวนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะครับสลับกับหนังนะครับผม ท้ายข้าวโพดภายในจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เปลี่ยนแปลงที่เบาะนะครับ <coughs> ลายของเบาะจะต่างจากตาโตธรรมดานะครับผมนะครับ แล้วก็หัวจะยาวกว่า ท้ายจะยาวกว่านิดนึงนะครับยาวกว่าตาโตนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสุดท้ายแล้วถ้าหลังจากตัวนี้ไปก็เป็นDimension นะครับผมเป็น Honda Dimension นะฮะ นี่ครับโอ้โหยิ่งแดดส่องยิ่งสวยเลยนะครับ นี่ครับผม ดูด้านหลังฝั่งซ้ายกันต่อครับลูกค้า สวยงามนะครับฟิล์มสามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ บอกได้เลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ครบนะครับผม เบาะสภาพดีนะครับไม่ฉีกขาดนะครับ ครับภายในสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะลูกค้านะ <coughs> สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีนะครับผมสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม เรียกกันได้ว่าราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เลยนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ บางยี่ห้อบางรุ่นด้วยซ้ำไปนะครับผม กันแดดกันฝนนะครับ เหล็กหุ้มหนังนะครับยังไงก็ดีกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับผม มาชมกันต่อครับ ฝั่งขวาครับผม ฝั่งขวาประตูหลังครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ สนใจโทรเข้ามานะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับจังหวัดเดียวกันนะครับ โคราชกับนครราชสีมาจังหวัดเดียวกันนะฮะ บางท่านไม่รู้นะครับ <laughs> นี่ครับผม สวยงามลงตัวนะครับขนาดของเขาเนี่ยกระทัดรัดนะฮะ ขนาดกระทัดรัดเลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องนะครับและที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันนะครับผมประหยัดแน่นอนประหยัดจริงๆนะฮะ ตัวนี้ก็ 17-18 กิโลลิตรได้นะฮะ ซึ่งตอบโจทย์ได้อย่างดีนะครับสำหรับยุคนี้ยุคน้ำมันแพงนะฮะ นี่ครับผม ภายในฝั่งคนขับนะฮะ สวยๆนะครับลูกค้า เบาะสามารถปรับได้นะครับผม ปรับสูงต่ำได้นะครับ พนักพิง หน้าหลังได้นะครับผม นะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยด้วยนะครับวิ่งอยู่ที่ 270,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับระบบเข็มเรือนไมล์นะครับสามารถขึ้นแจ้งเตือนได้ครบทุกเข็มนะครับลูกค้าเวลาเครื่องยนต์ ทำงานนะครับเวลาที่รถวิ่งสู่ท้องถนนนะครับ เนี่ยมีพระด้วยให้หนึ่งองค์นะครับแถมพระให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับภายในดูกันอีกรอบนะฮะ สวยๆเลย มาเปิดหัวเปิดท้ายครับลำดับต่อไป นะฮะ เดี๋ยวค่อยติดเครื่องครับ ไล่มาชมด้านหลังครับตรงล้ออะไหล่นะครับ ปุ๊บนี่ครับผมฝาเดิมฝาแท้จากโรงงานนะฮะ นี่ครับ สวยๆนะครับผม ตรงนี้จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับผม โอเค ลูกค้าที่อยู่ ห่างจากผมไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับผมจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องมาให้เหนื่อยไม่ต้องมาให้เสียเวลานะครับแต่ถ้าหากลูกค้ามารับเองได้แน่นอนครับเรื่องของราคาผมจะลดให้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องราคานะครับลูกค้านะตามสเต็ปของผมโบรเก็บมือสองนะผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับเพียงลูกค้าเข้ามารับชมคลิปลูกค้าก็จะเห็น ราคานะครับผมแล้วก็รายละเอียดที่ผมลงไว้อีกทีนึงนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ เพียงแค่ลูกค้าจิ้มเข้าไปตรงที่คำว่าดูเพิ่มเติมนะครับลูกค้าก็จะพบเจอกับรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตค้ำฝากระโปรงนะครับ โอเค นี่ครับเราดูชิ้นส่วนกันก่อนครับก่อนที่จะได้สตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับผมเครื่องดีนะครับ เครื่องเรียกได้ว่าเครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่หยดไม่เยิ้มไม่ดังไม่ควันนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับข้ามจังหวัดได้นะครับผม อยู่จังหวัดไหนผมจะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ขอระยะทางแค่ไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับรับไปเลยนะครับผม นั่งรออยู่ที่บ้านนะครับจัดส่งให้ได้นะครับผม มาครับเดี๋ยวลำดับต่อไปผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องให้กับลูกค้าได้ฟังเสียงครับ โอเคครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะฮะนี่ครับผม เครื่องยนต์ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาครับ มาฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะครับลูกค้านะ นี่ครับผม เครื่องบอกได้เลยว่าดีมากนะครับ นี่ครับ ไม่หยดไม่เยิ้มไม่ดังไม่ควันนะฮะ เดี๋ยวผมชักที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ นี่ครับลูกค้า เครื่องร้อนๆเลยนะฮะ นี่ครับผม บอกได้เลยว่าเครื่องสดมากนะครับผม จอดอยู่ไม่มีน้ำมันหยดลงพื้นนะฮะ นี่ครับ สวยงามลงตัวนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต ปิดฝากระโปรงนะฮะ โอเคครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวนะครับ Honda Civic ตัวนี้เป็นโฉม ท้ายข้าวโพดนะครับ Honda Civic ตาโตท้ายข้าวโพดนะครับปี 2000 นะครับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้านะฮะกระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบทั้ง4บานนะครับแล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผมเรียกกันได้ว่าระบบไฟฟ้าภายในรถใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงก็สามารถ ฟังเพลงได้ครบปกตินะครับผมลูกค้าครับสนใจไงก็โทรเข้ามานะเบอร์ 0855754369 นะครับแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 005440 นะครับ วันนี้ครับ ผมโบ้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิป Honda Civic คันนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับเบอร์เดิมนะครับวันนี้ผมโบ้นะครับ ต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ